ในระยะเวลา 1 เดือนเนี่ยทำไมหนูถึงมีรอบเดือนมา2ครั้งเป็นเพราะอะไรคะตอนนี้อายุ14ค่ะ
ถ้าหนูเพิ่งเริ่มมีประจำเดือนมาได้ในช่วง1ปีที่ผ่านมาบางทีเจอได้นะคะ
ค่ะ
เหมือนรังไข่ถ้าหนูเทียบเป็นโรงงานนะเนาะเหมือนโรงงานเพิ่งเปิดทำงานบางทีฮอร์โมนมันก็จะไม่สมดุลได้ทำให้แบบรอบเดือนมันมาเพี้ยนไปได้บางคนแบบเดือนนึงมา2หนบางคนก็คือมาเดือนนึงหายไป3เดือนแล้วเพิ่งมาใหม่ส่วนใหญ่ก็ผ่านมาสักต้องรอให้รอบเดือนผ่านมาสักแบบปีนึงถึง2ปีก็ควรจะมาปกติแต่ถ้าเกิดว่ามันช่วงเกิน1ปีไปแล้วอะ
อืม อืม
โดยเฉพาะถ้าเกิน2ปีไปแล้วแล้วประจำเดือนมันยังไม่สม่ำเสมอแบบนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนหรือว่าวงจรของการตกของไข่อะไรได้แล้วยิ่งถ้าบางคนมีปัญหาเช่นแบบเป็นสิวง่ายน้ำหนักดูเริ่มเยอะขึ้นมีขนบริเวณใบหน้าหรือตามตัวเยอะกว่าปกติบางทีอาจจะมีความผิดปกติของฮอร์โมนบางอย่างไป
อืม
บอกคุณแม่แล้วก็พาไปปรึกษากับคุณหมอสูตินรีแพทย์ดีกว่านะคะ
ค่ะอันนี้เห็นด้วยนะคะลองดูอาการดูนะ
รักคืออะไร